ตื่นเช้ามาเราก็มารดน้ำผัก กันเลยวิถีบ้านๆนะคะ ปลูกผักไว้พอได้กินนะคะ ปลูกผักไว้พอได้กิน ต้นดอกไม้ก็มาอยู่ในสวนผักเลย อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ ต้นถุงเงินถุงทอง ถุงเงิน ถ้าเป็นแถบขาวๆเขาเรียกถุงเงินมั้งคะ ไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นต้นเผือกเนาะ ในสวน ในสวนนี้ก็จะมี ต้นหอม ต้นผักแพรวนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเขาเรียกต้นผักแพรวนะคะ ต้นผักแพรว อันนี้จะเป็น ต้นมะนาว ต้นมะนาวต้นนี้นะคะ มันขึ้นเองนะเนี่ยเนาะ ขึ้นเองค่ะ ขึ้นเองได้กินค่ะ แต่ว่าถ้าปลูกนะไม่ได้กิน ส่วนต้นใหญ่ๆต้นนี้ก็คือต้นตะลิงปิงนะคะ ต้นตะลิงปิง กำลังเป็นลูก เป็นลูกมาหลายอันนั้นแล้วค่ะ รดสวนเสร็จแล้วก็มาลองน้ำนี้ไว้ รดวันใหม่นะคะ ค่ะ มีหอม มีใบแมงลัก มี ต้นพริก ต้นผักเสี้ยน อู้เยอะแยะค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ต้นหอม ผักเสี้ยน ต้นพริก ส่วนทางนั้นนู่นอยู่ไกลๆนู่นก็ จะเป็น เป็นต้นน้ำเต้าค่ะ น้ำเต้า จะมีตะไคร้ด้วย ตะไคร้ฝั่งทางนี้ ตะไคร้ แล้วก็ต้นมะเขือ มะเขืองามงาม ต้นมะเขืองามงาม แล้วก็ต้นชมพู่ ชมพู่น้ำดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ฝรั่ง ฝรั่งพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์โบราณนะคะ มันเกิดเองค่ะ อันนี้ก็ปลูกใหม่เรื่อยๆนะคะ ต้นหอม อันนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วยตานีนะคะ เอาเมล็ดมาปลูก คุณแม่อยากปลูก อันนี้เพียงสวนสวนเล็กๆนะคะ ดูความเล็ก เล็กๆค่ะ แต่ว่า มีเยอะ มี หลายอย่างอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็หันไปทางนู้นก็ มีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเนาะ ค่ะ สวนนี้ก็จะมี ไอ้ต้นกล้าของ มะละกอนะคะ ไม่ไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรกันแน่นะคะ เพราะว่า ได้พันธุ์มาจากไหนเราก็มาหว่านไว้นะคะ เมล็ดไหนที่เก่งที่สุดมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น อันนี้กะหล่ำนะคะ เบี้ยกะหล่ำ แล้วก็มีใบแมงลักเบี้ยตะตอค่ะ มีต้นหอมมีต้นพริก ต้นใบแมงลักแล้วก็ อะไรนี่ เบี้ยมะเขือเทศนะคะต้นกล้ามะเขือเทศ ไม่โตสักที ต้นพริกก็งามงามเลยนะ ต้นพริก ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นผักกาดนะคะ ผักกาดผักกาดเขียวปี้นะคะ ที่เราถ่ายให้ดูประจำนะคะ ช่วงนี้ก็จะแก่แล้วมัน ได้กินเยอะแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นต้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพริกพริกที่เป็นลูกแล้ว ดกค่ะ พริกกำลังดกๆเลย ต้นใหญ่ ต้นสูง กำลัง สีแดงเลย พริกสีแดงแล้ว อืมพริก มีมะเขือนะคะ อันนี้เราก็จะต้นจะกล้า กล้าต้นในนั่นน่ะ เนี่ยมะเขือเทศราชินีนะคะ ค่ะที่ลูกเล็กๆที่เขาเอาไว้กิน กินจิ้มน้ำพริกกินน่ะนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกนะคะ วันใหม่ก่อนค่อยเอาไปปลูกวันนี้วัน วันพระ อันนี้ก็จะเป็น ก้า ก้ากระหล่ำนะคะ ต้นกล้ากระหล่ำ ไม่ลงดินสักที แล้วก็ไม่โตสักทีเลย ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวน สวนเล็กๆสองสวนที่อยู่ หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สวนอื่นๆต่อนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านก็มีนะคะ แต่ว่ามัน มันแบบว่ามัน มีน้อยค่ะ เราก็จะให้ดูแต่สวนหลังบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านเราไม่ ไม่สะดวกที่จะไปถ่ายเนาะ เพราะว่ามัน รถมันวิ่งไปวิ่งมามันเสียงดังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูสวน ข้างหลังเนาะคะ ค่ะ ก่อนแล้วเราจะไป ถึงสวนหลังบ้านเราก็มาเจอนี่ มะม่วงฟ้าลั่นเรากำลังเป็นลูก ดกเลย นี่ อันนี้รุ่นที่สองแล้วนะคะนี่ รุ่นที่สองแล้ว อันนี้ชุดที่สามรุ่นที่สาม กำลังเป็นเลย ค่ะ มันจะต้นเดียวแต่ว่ามันแบ่งกันเป็น ค่ะ ป่ะ พามาดูสวนนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ผักบวบนะคะ ยอดบวบ กำลัง เยอะเลย เดี๋ยวไว้อีกสัก วันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละจะเก็บ เพราะว่ามีคนสั่งอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นถั่วนะคะ เราเก็บแล้วเมื่อเช้านี้ลืมถ่าย ไม่ได้ถ่าย ค่ะ เหลือแต่ลูกเล็ก อันนี้จะเป็นถั่ว เราเข้าใจผิดนึกว่าถั่วเราจะไปตำกินได้นะ ตำกิน อร่อยนะ อันนี้มันเป็นถั่วที่ ที่เวลาเขาปลูกเอา เอาเม็ดมันนะคะ เม็ดมันจะใหญ่ เราก็ดันไปเก็บสด เก็บแบบ ฝักสดๆไปไว้ตำ เออมันมันไม่ใช่นะ อันนี้ก็จะเป็นบวบงู บวบงูเยอะๆเลย แม่เก็บไปแล้วสองครั้ง อันนี้ก็ โตแล้ว โตอีกแล้ว บวบงูค่ะ ถั่วพูเราก็เก็บแล้วนะคะเมื่อวานนี้ เก็บไปกินแล้ว บวบงูก็เป็นเป็นลูกเรื่อยๆ เป็นลูกเรื่อยๆค่ะ อันนี้แตงไทย แตงไทยของเรานี่ติดลูกมีลูกอีกแล้ว ลูกเล็กๆลูกไม่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บไป ฝากญาตินะคะ ฝากน้า น้าแก มาวัด วันนี้วันพระค่ะน้ามาวัดก็เลยจะเก็บ ไปฝากแกบ้าง ไปให้แกตำ แตงกวาเราก็เก็บเมื่อเช้านี่นะคะ นี่ กำลังเป็นกำลังแตกยอด แตกแตกยอดขึ้นไหม เป็นลูกด้วย นี่ก็คือเป็น ต้นถั่วที่เราปลูกวันนั้นนะครับถั่ว ถั่วอะไรนะ ถั่ว ถั่วฝักยาวที่ที่ที่ขึ้นข้าง มีแตง ที่เราปลูกรอบที่สามชุดที่สามรุ่นที่สามนะคะ กำลัง เป็นเครือขึ้นเลยกำลังขึ้น ขึ้นข้างนะคะ ถั่วแล้วก็ขึ้นงามขึ้นทุกเม็ดเลยทุกต้นเลย เอาปุ๋ยใส่วันนั้นนะ เนี่ยกระหล่ำตายเลย กระหล่ำตาย เหลือต้นเดียว ดูดู เหลือต้นเดียว ต้นที่สองก็ล่อแร่ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสวน ก็แบบว่าผลัดเปลี่ยนปลูกผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว นี่ก็จะเป็นแตงโมนะคะ ปลูกไว้เผื่อได้กิน เผื่อเขาเป็นลูกให้ได้กินเนาะ ถั่ว ถั่วเราปลูกไว้เยอะ นี่ก็จะเป็นต้นน้ำเต้านะคะ ต้นลูกน้ำเต้า น้ำเต้าเซียนเถาเซียน เซียนท้อหรือเขาเรียกอะไรเนี่ย อุ้ยงามงาม ภูมิใจกับไอ้หมากอันนี้นะ ภูมิใจกับลูกไอ้นี้นะ ดูดิ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย แฟนบอกว่า เอ้า ตอนซื้อมาทำไมไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้ เขาแปลกใจ เขาว่าตอนซื้อมาทำไมลูกเล็กๆ แต่เรามาปลูกทำไมลูกใหญ่ๆ ก็เลยว่ามันอาจจะเป็นคนละพันธุ์มั้ง ดูดิ อาจจะเป็นคนละพันธุ์ แต่อันนี้มันเครือมันเล็กๆเองในนี่นะ กลัวเครือมันหักก็เลย กลัวเครือมันขาดก็เลย หาเชือกไปผูกมันไว้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นต้นพริก พริกก็กำลังจะเป็นลูกเลยเนี่ย กำลังติดลูก ถั่วก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว เนี่ยพริกสามเดือนนั่นนี่นะ ดกดก กำลังติดลูกดกดก ดกมากเลย พริก อืม ถั่วก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว อุ้ยสะออน <coughs> สะออนยอดบวบดิ มีแต่ยอดยาวๆเลย แต่ยอดยาวๆเลย อันนี้ก็จะเป็น ฟักทองนะคะ ฟักทองกำลังเป็นลูกเล็กๆ นี่ไง เป็นลูกแล้ว เป็นลูกแล้ว แต่ว่าไม่น่าจะโตหรอกเพราะว่าเครือมันไม่งาม นี่ แตงโมเรา ที่ปลูกอันแรก กำลังเป็นเครือเลย อุ้ยงาม เดี๋ยวใกล้ได้ นั่นแล้ว เอาถั่วออกแล้วก็จะมีที่ปลูกผักเยอะแยะเลยเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะสวน ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ